ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า คือพี่น้องกาฬสินธุ์ ฝนตกฝนลงคือเก่าแหละเด้อ มื้อนี้ก็ได้ 3-4 มื้อแล้วพี่น้อง ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน รินพอปล่อยๆ นี่แหละพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว มาหาเลาะเบิ่งคูขาดพี่น้อง โศกขาด ฝนตกแฮงหลาย ข้าวกำลังเขียวงามพี่น้องเอ้ย บ่แล้งก็สิได้เกี่ยวอยู่ดอก กำลังขึ้นอยู่ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง มื้อนี้วันศีลใหญ่ ยายข้าวแจกเพิ่นว่า แจกข้าวประดับดินของอีสานเฮาครับ ประเพณีอีสาน มาเลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนาแหละพี่น้องคือเก่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ